น้องนำโชคเนาะมาเนาะ
ครับสบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดสุขุสุคน
ลุกลุกแม่อุ้ม
สำบายดีหมดสุบองสุบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
จักอีหยัง
ยังยามค่ำๆพี่น้องน้อง น้องสาวลาก็เคยลาก็มาเอามาฮอดพี่น้อง ของขวัญจากพี่สุ จากอุบลเนาะพี่น้อง
จักอุ่นจักยัง
อุบลเราบอก
แม่นบ่
อืมคนอุบล
อืม
อ้าว เนี่ย เป็นยังไง เปิดแล้ว
อ่ะ
เสียงหายแล้วพี่น้องให้น้องโซ่
สบายดีพี่น้อง
อืม
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนนะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ะสบายดีเริ่มโซ่
สบายดีเด้อสบายดีป้าลุงเอา
ไห้
หายแล้ว
ไห้อย่างเดียว ทักทายด้วยการร้องไห้ ดีใจแห้งเนาะครับ
อืม
ได้เข้ากล้องดีใจแห้ง
อ๋อดีใจบ่ดีใจบ่
จะยังในอูกับเปลืองเงิงมากตามหัวนะค่ะ
โอ้แล้วพี่น้องลูกที่ตาม
อืม
พ่อก็ดีใจขนาดป้าได้ของขวัญสบายดีพี่น้อง สบายดีสี่เมื่อสู่ผู้ทุกคนเนาะ
อืม
สี่อ่า แบบว่าเขาเจ้ามาแบบได้กล้องมาแล้วเขามา
มียังบัดนี้
มาแกะออกแล้วนะพี่สุเอาสิมาให้พี่สุเบิ่งบัด
เพิ่นแจกมาให้
เป็นแยกมาให้เนาะ
เป็นของบ่าวผู้ไทยเฮ้อลูกเฮ้ออยากกินอยู่ใส่
อันนี้ก็ มันคืออีหยังหวานพี่สุ
คืออีหยังอันนี้
บอกเลยเด้อพี่สุมันคืออีหยังเนี่ยกินได้อยู่บ่ จักเม็ดอีหยังหวานนี่
เม็ดฟักทองหรือเปล่าค่ะวะ
เดี๋ยวมันก่อน มันก่อนนะพี่ขออนุญาตมันก่อนนะอ้าวขาด
กิน บ่ได้ขาด
อืม
ขาด
แนวนั้น
บ่มันคือขาดนี่เฮ้ย มันขาดโอ้มันขาดเฮ้ย
เฮ็ดมันสิขาด
บ่มันสิอื
มันแหนนเนาะ
ม
อืม
นี่เลือดจังซี่เลือดเอานะนี่นี่
อ๋อ
เออ เอามือเลือดเอาจังซี่แล้วก็รูดมา
เก็บก่อนเด้อ
ยังลูกยังยัง
น่าอีหยังเอา
แม่บอกอื้อ
ไม่ได้กินอยู่บ่
แม่นแหละ
อืม
แม่บอกอื้อบ่
แซ่บแซ่บแซ่บแล้ว
เอา
กินได้กินได้
น่าหยังก็กินได้เลย
ขออนุญาตกินก้อนแล้วบ้านนี้ โทษเด้อ
ป่านน่ะบ่บ่จักบ่จักว่ากินได้
ชิม ชิมเบิ่งจะได้หยังเอากินเลย
กินก่อนกินก่อนชิมเบิ่งยัน กินก่อนชิมเบิ่งพอก่อนอืม
บ่บ่ค่อยเห็นเนาะ
อันนี้ของเมียบ่าวผู้ไทยขอบขอบคุณนะ มันคือหยังของเมียบ่าวผู้ไทย
ขอบคุณเด้อพี่สุมันคืออีหยังอันนี้
เอาก็สุดแต่ว่า
สุด
สุด
สุดเนาะบ่เปิดให้ข้อยเบิ่งแน่
อันนี้ก็ของเมียบ่าวผู้ไทยคือลายแต่บ่าวผู้ไทยสิมีนี่บ่
บ่ได้บ่าวผู้ไทยนะ
คือดอแท้อันนี้นะ
อืม
อ่าโตงามเลย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ฉีกแล้วเบิ่งในกว่ามีห้อยฉีก
เนาะ
กินมาเดี๋ยวให้เบิ่ง
นี่ใส่หัวฉี่เจ้ย
นี
เด้นั่นเด้เด้เด้น่ะเด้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 
่ดึงกวดลงไป ไปงมดึงอยู่
เอาเอาเบิ่งเอาเบิ่ง เบิ่งเด้อบัด
น้ำโศกก็ดีใจกว่าให้น้ำโศกเบิ่งนะ
อ่า สุดนอนแม่นคนนอนบ่
อืม
คนบรินอนแล้วบัดนี้สุดนอน
อ่า เบิ่งให้พี่สุเบิ่งเรื่องงามอันนี้พี่สุเอ้ยขอบใจห่ลายๆเด้อพี่สุ
นี
อ่าตัวมันคืองามแท้ไปใส่ได้อยู่
อืม ได้
อ่าตัวงามงาม
บ่เห็นบ่เขียนเขียนอยู่นี่นะ
เมียพาผู้ไทย
เมียเบาบ่ได้จะสิใส่เฮ็ดหยังเนาะ
อันนี้
อืม
เบิ่งอีกก่อนเบิ่งอีกตัวนี้ก่อน
น้ำโศก เบิ่งอีก
มันใส่อยู่ในใส่บ่
เป็นชุดนอน
มันแขนอยู่
คือกันนั่นแหล้วนี่เด้ เบาบ่ได้ก็ตื่นเต้นแน่เฮ็ดหยังก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยโพดโพม่วงอื้อ
งามบ่นี่กัน
งาม
งามอะไรเนาะป้าตัวเพิ่นซื้อให้เป็นอะไรรอนี่
สุดนอนเนาะ
อืม
รู้จักอะไรว่าสาวการ์ตูนมักแบบนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สุเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เมตตาครอบครัวเฮาอ๋อตัวคืองามแต่ว่า
สั่งน้ำยางสีฟ้าหันบ่ได้เนี่ย
อืม
ได้แต่เนี่ยเออ
<laughs> เลยนะชี้ขาเท่าไหร่
ได้แล้วบัดได้แล้ว
ได้แล้วบัดนี้
ของมาบ่ไทยก็แม่มีแต่สาวการ์ตูนก็อยากให้เด้อ
อืม
ยังไงเด้อ
นี่ของบ่าวไทย
อันนี้บ่าวผู้ไทยมันคืออีหยัง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่สุ
อืม
ขอบคุณหลายๆอ้าเติมอย่างมื้อ
อืม
รุ่นน้ำกัน มากึ่ง
มีหอยจีกเลย
หึ
มีหอยจีก
แม่นติ
เออ
จีกแล้วนะอันนี้ก็สิเป็นอืม
เออจีกรถมันบ่ออกมันยืดเนาะ
อืมกางเกงเออสุดนอนที่กันนี่นะ
แม่นของน้ำโชคบ่จ๊ะ
โอ้ ของน้ำโซกอะไรป้า ของน้ำโซกว่าเนี่ย
ใส่ของบ่าวผู้ไทย
น่าของน้ำโซก
บอกผู้ไทยใช่แน่บาทนี้ผู้ไทยเลย
คือว่าคือว่าเบาไทยคือเขียนว่าเบาไทยเนาะเอาล่ะเบาไทยบ่มีซ้ำอ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่สุที่ฝากมาให้น้องน้ำโซก
นั่นขอบคุณนะแม่ลูก
เออ
งามแท้นี่นะ
ตอนนี้เมืองลายมันเด็กหน่อยแล้วแก้วว่าจะเขียน
อืม อ๋อโทษโทษโทษงามงามมีตัวงาม
ขอบคุณเด้อพี่สุเนาะ
เออโอ้ใหญ่ไหม
ไป พี่สุอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ที่เมตตาน้อง
เออ
น้ำโศกเนาะ
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อืม
หาเงินหาคำก็ให้รวยกว่าเก่า คิดหยังไงได้สมดังปรารถนาปาจักชุดจักสี
อืม
จักสุด
หนึ่ง สอง
แบนโล
สาม
ว่า
สี่ ห้า
อืม
หก โอ้หลายแต่ว่าเจ็ดมันสิใส่ไว้บ่น้ำโชค
แปด
เก้าอัน
มันสิมีแต่เก่าอันบ่
เก้าสุดเฮ้ยก็มีแต่เก้าสุดแหล้ว
อืม
อืม
ตกลงของบ่าวไทยบ่มีมีแต่ขนมบ่โอ้ตายแล้วบัด
<laughs>
ตัวนี้ไปจ้า
เอาเบิ่งไว้นี่ว่าผู้ไทยอีกรุ่นน้ำกันอีกว่าผู้ไทย
นี่ นี่บ่าวไทยอลีน
ไม่รู้
ตัว
บ่าว
ไม่รู้ว่า
นี้นี่
ไทยนี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สุ
ผู้ไทย เห็นหูเห็นชื่ออีกแล้ว
แม่นอลีตัวนี้กับน้องน้ำโซ่คือเก่า อาอ้อม
น้องผอ
แม่น
คาเฟ่
ผาคนหนู
คาเฟ่คาเฟ่ของน้องน้องโซ่คือเก่าอ่าขอบคุณหลายๆของไผก่อนเนาะ
เออ เออ
ดีใจคือเก่า
ของไผก็ดีใจในเก้าคาเฟ่อันนี้เนาะ
อืม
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 คาเฟ่คาเฟ่ อ๋อแห่งงามตัวนี้พี่สุเอ้ย
เออแห้งงามไม่ซีนะ
งามเลยเนาะ
อืม
อ๋อโธ่โพดโพแท้นะครับสิใส่ไว้บ่นี่
เออ เออใส่ไว้อยู่
จำพอซื้อมาให้แล้วนะเนาะ
บริซ้ำ
ลื่นพอดีน่ะ
ใหญ่นี่
ป๊า
น่ะน่ะ
แล้วว่ะ
ดงามงาม
พอดีอันนี้นะ
สำนีก็พอดี
ป๊าดงามเลยพี่สุเอ้ย
อืม
อืม
งาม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 ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะ
นี่น้ำโศกเบิ่งดีกว่านะลูกเบิ่งดีนะลูกหึ
ขอบคุณ แม่บ่
อืม
อืมขอบคุณแม่สู้นะลูก
แม่เด้อ ขอบคุณแม่สู้เด้อ
อืม
ขอบคุณแม่สู้หลายๆเด้อเนาะ
อ๋อเป็นงาน
ที่เอ็นดูน้องน้ำโศก
งามดิ
ป๊าดมันงามแท้นะ
นี่พื้นนี่สีสีน้ำตาลนี่
ให้พ่อใส่น้ำได้บ่ฮัม
อืม
ใหญ่ งามงามงามตื่นเต้นนะป๊าดสามผืน
<laughs>
สี่บาท
อ่ะ
หกพื้น เนี่ยที่หก
อืมหก
ห้า
อืม
เออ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 ดีใจจนไห้ว่างามนะ
อืมหกอ่ะ
ได้หกฟืน
ไม่ยังคือกองเอเล่
อืม
หกฟืนกองเล่แล้วนะพี่น้องเว้ย
อยู่บ้าน
อืม
จนเล่แล้วนะ
อืม
กองเอเล่เลยนะ
ไปก่อน
อืม
มันมีหยังบาดนี่
อืม
ว่าหูได้ได้ได้ยังวะนี่
ตกลงบ่ได้หยัง
ไม่
ได้อยู่นี่แหละ
อืม
เด้นี่กินก้อนหมูเด้
ได้ ได้อันนี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อแม็กปิดปากอะยามไป
ปิดปาก
ไป
ขี่รถจักรไป
ไปทางไกลกับมันขี้ฝุ่นเนาะบ้านบ่าวผู้ไทยนะ
เออ
นั่งรถจักรก็ต้องพาปิดปากเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่สุ
โอ้ลูกบ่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  เฮ้อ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 
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยที่เมตตาสงสารครอบครัวเฮาเนาะ บ่มีหยังหลายมีแต่คำอวยพรให้ อ้าเตอหยังวันสาหร่ายบ่
สาหร่ายทะเล
กินจังไดเนาะกินได้เนาะเอ้ย
อืม
โอเคเอามาก็กินแล้วแหละ
พี่สุ ว่ายันว่าต้มลวก
ขนม อืม
อืม
บอก
สาหร่ายดิ
อีหยังเป็นบัวงามๆมาของน้องน้ำโชคนะเบิ่งดู
อีหยังอะไรนะ
อันนี้ก็ขนม
นมบ่ตัวนั้น
ขนม
ขนมอิหยังมาเบิ่งก่อน เกมก่อน มันอยู่นี่
ใส่ทางแกปินมาเอ็ด มันมีมงสีกเราแท้นี่นี่เด้นี่นี่
จัก บ่
อืม
อืม
แกะก่อนเบิ่งสักก่อนเป็นอะไร
อืม
โอ้ขนมอันนี้ นี่
แกกินเบิ่งไง
โอ้ขนมแข็งแข็งแข็ง
แกเบิ่ง แกลูกอม
ลูกอมบ่
อืม
อืม
ขอบคุณหลายๆ
มันบ่แม่นลูกอมได
มันคือตัวขี้เกียจขี้เกียจตัวนี้
ลูกอมยังไง
โอ้ยเออขี้เกียจโอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อนี่เบิ่งตัวนี้ก่อนเปิดได้บ่เนี่ย
ตัวขี้เก็บ ของน้องน้ำโชคเปิดโลดเอาเอาโบออกไหมกวะ
เปิดแล้วเนาะ จะออกอยู่บ้างกับเปิดของงามแล้ว
เด้นี่เอาชิม
ขนมบ่นี่แม่นบ่ขนมน่ะ
มัน
ขนม
แม่นแม่น แม่นแหละแม่นขนม
แม่น
อืมขนมหวานอยู่
ตื่นตื่นเต้นเลยบ่เคยได้กินเนาะ
กินได้ไหม
บ่เคยได้กินจักเทื่อพี่ชูเอ้ยนี่นะ บ่าวไทยก็บ่เคยได้กินดอกขนมแบบนี้
อืม
ชิมเบิ่งบ่ค่อยได้กินนะ
ชิมมาก่อนเด้อขออนุญาตชิมก่อน
โอ้สอกถึงหัวลูกก่อน
เอฟ ซี มาทุกคนทุกคน โอ้
มันไข่มันจิ๋น
อืมแซ่บเลย
มันเป็นข้าวโพดซาลิเด้นี่มันเป็นเป็นคล้ายๆหมักเดือยนี่เด้หมากมัน
แซ่บเยอะ อืมแซ่บเลย
อืม
แซ่บแซ่บ
ชิมก่อน
ตัวมันจิ๋น
ชิมหน่อย
อืมแซ่บบ่
เด้มันเป็นเม็ดวุ้นนี่
แซ่บแซ่บ
ก็จะเอาเม็ดอันนี้เฮ็ดนี่เด้นี่
อืม
กินก้อนเลยเพิ่นเนาะ
เอาซิมเฮ้ย
เคยกินก็คือ
บ่เคยได้กินบ่เคยเห็นนั่นนี่
มัน ยังก็แกะเนี่ยมาออกก็ได้มั้งมันก็หีดได้เป็นบ่ เนาะ
อืมหีดได้แหละ
เลือดได้อืม
มันจะออกยังโบจะให้อายโบ
โบผูกกล้องอันอืม
เอาออกหันรถทำได้ผมนะ
มันจิไปโบกยังโบนะโอ้โหเจ้ากันเนาะพี่น้องเขาจะเอาโบซะเนาะนี่หีดนี่เป็นยังนี่
อื ม
อืม
ต้องแต่งต้องแต่ง ป๊าดผืนเดียวนี่เนาะ
เพิ่นเดี๋ยว
อืม
งามอีหลีว่ะ
อืม
มันคือบ่กระดอดีอะแท้เนี่ย
โชคเอ้ยโชค
อ๋
นี่ของน้ำโชคสองพื้น
ช่อง
อโธ
ช่อง่
แต่ยังงามพี่สุ
แพ้
ขอบคุณหลายๆเด้อนี่ก็เป็นแพร
อืม
แพรตุ่มคนให้มันหนาวนะ
ฝากเป็นมือตุ้ม
อืม
ให้หนาวโอ้ขอบคุณเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณแม่สุเด้อ
อืม
อยู่ดีมีแห้ง
ขอบคุณนะเด้อแม่สุเนาะก็ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็บ่ให้มีเนาะฮัมเนาะ
ให้มีแต่เงินเข้ามาเรื่อยๆบ่แต่ละมื้อนะเงินค้ำหลั่งไหลเข้ามาบ่
อืม
เฮ็ดธุรกิจหยังกะ
คิดการสิ่งใดก็ค่อย รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าไป
อ๋อมันคือใหญ่แท้นี่นะ
อืมง่ายผม
เรื่อยๆเอาห้อง
หอมเลย
อืมนาดู
นะนะนะ
นา
นะ
เย็นคักเลย
มันกลัว
อืม
อันนี้ก็งามอันนี้คักเลยเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่
อืม
น้ำโชคได้เฮ้ย นี่แต่ของไอ้น้ำโชคคนเดียว
น้องพ่อเราไม่ได้ชื่อน้องพ่อชื่อ
อีหลีเด้
น้องพ่อได้ตัวนี้เนาะเก่าแล้วดีใจหมดแล้วเนาะ
ครับอันนี้
<laughs> ได้นี่ก็ดีใจคือเขา
กับขนมเพิ่นอันพี่สู้เอาขนมมาอยู่ว่าพ่อเอานี่
อืม ยันไห้ <laughs> ยัน
ลูกได้หลายพ่อบ่ได้ก็เอาขนมมาออยแล้วก็เวลาใหายก็กินขนม
อืมยันไห้เนาะ อืม บ่ ยันไห้เนาะ
อืม
โอ้ย
วาย คือจังหน้าตาคือจังบ่ได้เป็นแนวนี้บางหันนะบัดนี้ยังกองเอเล่อยู่
กองไอเล่แล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจแห้ง
ว่าบ่ได้จัดการกองเอเล่อยู่
ว้ายของบ่าวบ่ไทยบ่มีเนาะ
ยองถิ่มก็ยอง
<laughs> ยองถิ่มแล้วเนาะ
กดหาของตัวเองบ่ได้จักเทื่อแล้วมุนอุดปุยอยู่
ตัวแรกบ่แม่นตัวแรกบ่แม่นบ่
ซื้อซื้อบ่าวบ่ไทยซื้อ
นี่เอาบ่ได้กันนี่เห็นบ่
ซื้อก็ซื้อบ่าวบ่ไทย
เอามาผมมีน้ำโชคจ้ะ
ออกมาตัวได้ก็มีแต่น้องน้ำโชคอยู่จ้ะ
ซื้อก็ซื้อบ่าวไทยซื้อ บ่ไหวได้ติ ของไปก็คือเก่าของลูกเราไทยเก่าเนาะเนาะ
อืม
เนาะเนาะอืมมาทำก็ได้ลาจ้ะวะ
โอ้ยเนาะใหญ่เนาะ
ใหญ่โพดใส่บ่ได้ดอก
สามปี
สามสองปี
ปีหนึ่งเนาะ
พอดีได้คือเก่าสามปี
ได้คือเก่า
ขณะพี่เรา ซื้อมาให้สามปีเนาะพี่ชูอ่ะ
อืม
เด้ตัวน้อยก็มีบุญ
แม่นป้า
เออเพิ่นให้แบบเป็นไส้น้อยไส้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเด้นี่
เออเพิ่นให้ใส่เด้นี่
อืม
เราเพิ่นรู้จักเด้
ตามขนาดเห็นบ่นี่เบอร์สามอันนี้นะ
องามมาลี ขอบคุณหล
อืม
สามทับหก
ายๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
สามเอ็ม
โอ้เด้แล้วเอาเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่ใส่ขึ้นเรื่อยๆ
เก้าเอ็ม
เป็นยังใหญ่ไปเรื่อย
เด้
อืม
อืม
ๆแต่น้อยหาใหญ่เว้ย
นี่ศูนย์นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ศูนย์นี่
นี่เบอร์ศูนย์ตัวนี้ นี่เบอร์ศูนย์
ศูนย์เอ็มนี่
อืม ว้ายทำได้บ่ลูกอ่ะ
หก หกทับเก้าเอ็ม
เอาจับกันหน่อย
อืม
ใหญ่ชุดนี่
กองเอ้ย <laughs> เจ้าอีหยัง
กองเอเล่อยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยบ้าน
ใหญ่กว่านี้
สะที่อยู่ว่าบ่ได้
กองเอเล่อยู่นี่
ใหญ่
อ่าเอเล่รอจากยังอายุอาญะบ้าน
อืม
นี่อันนี้นั่น
อ่าติโตเต็มบ่
ตัวน้อยน้อย
เออลูกเออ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 
บางมาห้ำไว้เลย
น้อยชุดนี่
บางมาห้ำไว้แล้วบ้าน
เอ้ย
อืม
น้ำโชคดีใจแห้งกินน้ำตาไหลอยู่บ่ลูก
น้ำตาไหลพุ่นบ่
อืม
อืม
น้ำโศกนี่เนาะ น้ำโศกเอ้ยเนาะ
อื ม ฮะมาฮะ ฮะ
เดี๋ยวมา
กอง
มาตัวของเราโซไลนี่
กอง คิดว่าแต่กองเอเล่นี่แหละ
อืมกองเอเล่เลยซาแล้วพี่น้องเก็บ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พอดีสำนี้เนาะ
อืม
กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องพอกันคลิปห้น้าสำบายดี
โอ สบายดี
อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
อาบน้ำเลยเนาะ